สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยดาวสองดวงที่เพิ่งย้ายไปนะฮะอันนี้ก็ย้ายไปหลายวันแล้วแหละแต่ว่าเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยพระพุธเนี่ยย้ายจากเมษมาที่พฤษภ นะครับ แล้ว พระเสาร์เนี่ยจากมังกรเนี่ยตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสิบห้าเนี่ยย้ายไปอยู่กุมนะฮะแต่พอวันที่สิบสองกรกฎาคมปีหกห้าเนี่ยพระเสาร์ก็ย้ายกลับมาทีนี้มันก็สององค์เนี้ย ก็จะมีเรื่องราว นะฮะเกี่ยวกับลัคนาราศีกันด้วย นะฮะ อันดับแรกเลยพุธเนี่ย ลัคนาราศีกันดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธเนี่ยฮะแทนค่าเลขสี่เนี่ย นะครับผม ไปอยู่ไหนฮะพุธไปอยู่ไหน <coughs> พุธเนี่ยไปอยู่ในสุภะอ่าอันนี้ก็ดีสิพุธอยู่สุภะนะครับผมสุภะคืออะไรครองชีวิต ทางไกลต่างประเทศ ความสำเร็จนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับผม ทีนี้ท่านไปอยู่สุภะ ก็ อาจจะ มีเกณฑ์เดินทางไกลอันดับแรกเลย ได้ไปพบผู้ใหญ่ อ่า หรือ เกิดความสำเร็จขึ้น ในชีวิตอ่ามีความสำเร็จเกิดขึ้น จากอะไรก็จาก ท่านไปทำอะไรไว้ล่ะ สิ่งนั้นน่ะก็จะสำเร็จในช่วงนี้เพราะว่าดาวประจำตัวท่านน่ะอยู่ในสุภะ <coughs> โทษครับ <coughs> ทีนี้พุธเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวท่านแล้วเนี่ย <coughs> ก็ยังมาจาก ภพกัมมะด้วยนะฮะเรือนกัมมะด้วย เท่ากับพุธเป็นสองเรือนหนึ่งเป็นตัวท่านเอง สองเป็นการงาน นะครับ ตัวท่านเองและการงานตัวเองก็บอกไปแล้วเนาะว่าอยู่สุภะ การงานมาสุภะนั่นไงความสำเร็จที่ว่าเมื่อกี้ท่านจะประสบความสำเร็จเรื่องของอะไรเรื่องของการงานไงเพราะว่าอะไร เพราะว่าการงานมาอยู่สุภะนะฮะการงานจะประสบความสำเร็จหรือ การงานจะไปได้ไกลต่างถิ่นต่างแดนเลยหรือ การงาน จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ <coughs> และประสบความสำเร็จอันนี้ก็ทายได้ <coughs> นะครับผมอันนี้ก็ทายได้ นะครับผม นะฮะในช่วงนี้ อ้าวถ้าพุธเป็นกาลีอ่ะ เอออันนี้เหนื่อยสินะพุธกาลีหนึ่ง ตัวเราเองเป็นกาลกินี สองการงานเป็นกาลกินี นะฮะ ไปอยู่ในภพสำเร็จ ภพภูมิเขาดี ยังไงก็ต้องทายดีถึงเป็นกาลีก็ต้องทายในส่วนของภพเรือนว่าดี เรือนดีไปสู่เรือนดี ยังไงคำทำนายนั้นน่ะ ก็ยังยืนยันนะเมื่อสักครู่นี้แต่พอเป็นกาลี มันจะมีอะไรมาแทรกหนึ่ง ปัญหาอุปสรรคที่ คือแบบว่าจะให้ราบรื่นสักหน่อยหนึ่งก็โอ้โห ต้องไปปีนเขา อะไรอย่างเงี้ยเออต้องมีอะไรที่ยากเย็นแสนเข็ญมาขวาง ก่อนจะสำเร็จสำเร็จไหมสำเร็จนะอืมสำเร็จไหมสำเร็จ แต่แทนที่จะราบเรียบก็ วุ่นวายเหนื่อยล้ากว่าเดิม อ่าเห็นทางเรียบๆพอมาเดินเขาจริงๆอ้าวลูกรังทั้งนั้นเลยเจ็บเท้าสิทีนี้ <laughs> จะเดินทางเรียบๆกลายเป็นลูกรังก็เจ็บเท้าสิทีนี้ลำบากยากเข็ญประมาณอย่างนั้น นะครับแต่อย่างไรก็สำเร็จนะฮะเพราะว่าท่านไปสู่ภพสำเร็จ การงานท่านก็สำเร็จแต่ถ้าเป็นกาลีตัวเองเป็นกาลีก็จริงงานเป็นกาลีกาลกินีก็จริงมีเรื่อง ไม่ดีเข้ามาในชีวิตมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในการงาน นะฮะ ก็เลย อ่าต้องฝ่าฟัน ต้องแก้ไขปัญหามากหน่อยใช้ความมากหน่อยก็ดีนะฮะมันเยอะแหละเพราะกาลีก็คงไม่ค่อยน้อย นะครับผม แต่ถ้าพุธเป็นศรีเป็นเดชเป็นมนตรีล่ะอันนี้ ทำงานง่ายๆนิดๆหน่อยๆสำเร็จซะแล้วเออออกแรงยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำเร็จแล้ว เพราะตัวท่านเองแข็งแกร่งไง การงานดีงาม ก็เลยออกแรงนิดเดียว ได้ผลกำไร เยอะงานสำเร็จแบบว่า ง่ายง่ายอ่ะเออมองงานเฮ้ยมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะเนี่ยพอไปทำจริงอ้าวแค่นี้สำเร็จแล้วประมาณอย่างนี้ ทีนี้มาดูองค์พระเสาร์บ้าง <coughs> โทษนะครับ นี่อากาศเย็นไปหน่อยช่วงนี้อากาศเย็นบ้านผมใกล้ภูเขา มังกรเนี่ย พระเสาร์เจ้าเรือนมังกรนะฮะ ปุตตะอืมปุตตะนะครับ ปุตตะคืออะไร บุตร บริวารอ่า ความยินดีในสิ่งใหม่ๆโชคลาภการเสี่ยงเอ่ยการศึกษาอ่าหลายอย่างอ่าหลายอย่างนะฮะ มังกรไปอยู่กุมนะฮะตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบสองกรกฎาคมมังกรไปอยู่กุม นะฮะ ทีนี้เรากลับมาดูร่วมกับพระพุธนะฮะถ้าสมมุติว่าพระพุธเป็นกาลี นะฮะ การงานเป็นกาลีตรงนี้ลูกน้องคุณเนี่ยแหละจะเป็นคนสร้างปัญหาเจอเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวดีเจอแล้วใครสร้างปัญหาเรื่องงานให้ฉันนะลูกน้องเธอไง <laughs> ง่ายๆเลยเนี่ยจะๆเลยอ่ะ บุตรบริวารเอาบริวารก่อนเพราะเรื่องงานบริวารไปสู่อริ บริวารไปสร้างปัญหา เนี่ยเพราะเป็นกาลี นะฮะ แต่ถ้าตรงนี้เป็นสีล่ะ ยังยังไงยังไงลูกน้องก็ไปสร้างปัญหาแต่ถ้าตรงนี้เป็นสี อันนี้ก็ จะเรียบง่ายอ๋อปัญหาแค่นี้เหรอเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเดียวจบประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้ หรือ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยการงาน เงินเข้าการงานตัวเองไปสู่การงานด้วยนะฮะตนุรักสู่การงานอาจมีการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่าให้พุธเป็นกาลกินีนะอย่าให้เสาเป็นกาลกินีนะ ทำไมมันไม่สำเร็จหรอกครับอาจจะมีส่วนว่าไม่สำเร็จสองไอ้ที่ไอ้ไม่สำเร็จผมไม่กลัวนะไม่สำเร็จก็คือไม่ได้มาก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวทำใหม่แต่ไอ้กลัวที่น่ากลัวคือไอ้ที่มันสำเร็จต่างหากล่ะ แล้วมันชอบสำเร็จซะด้วยเวลาเป็นกาลีอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าสำเร็จมาลองคิดดูไม่สำเร็จเราก็สร้างใหม่ใช่ไหมสิ่งนั้นไปทำมาใหม่ไปติดต่อใหม่แต่ถ้าสำเร็จแล้วเป็นกาลี อันนี้ไปเอาความชั่วร้ายเข้ามาเนี่ยสิ อ่าไปนอนกอดความชั่วร้ายอันนี้หนักกว่าไหมหนักกว่า พอได้มาแล้วแก้ไขกัน พอได้มาแล้วต้องมานั่งปวดหัวกัน เป็นอย่างนี้เลยอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่า ปุตตะเนี่ยคือการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะฮะไปสู่อริการลงทุนใหม่ๆมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยไอเนี้ยต่อให้เป็น ทักษะใดๆก็แล้วแต่การลงทุนใหม่ๆจะเกิดปัญหาลูกน้องจะไปสร้างปัญหา มีความยินดีอะไรใหม่ๆแล้วเกิดปัญหาเป็นอย่างนี้ลัคนากันเป็นอย่างนี้ลัคนาราศีกันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะถ้าเป็นกาลี หนักหน่วงถ้าสมมุติว่าช่วงนี้เสาเป็นกาลีพุธเป็นกาลีเนี่ยดวงหนึ่งดวงใดเป็นกาลีเนี่ยอย่าเพิ่งติดต่องานใหม่ๆใจเย็นๆไว้นิดนึงใจเย็นๆไว้นิดนึงอย่าเพิ่งติดต่อ การงานใหม่ๆเพราะ การงานใหม่ๆการงานด้วยใหม่ๆเนี่ยมันเกิดปัญหาแน่ๆลูกน้องสร้างปัญหาแน่ๆอ่ะถ้าสององค์นี้หนึ่งใดเป็นสีนะฮะ ถ้านี่เป็นสีอันนี้ไม่เป็นกาลีแน่ๆแต่ถ้าเสาเป็นสีอันนี้ก็ไม่เป็นกาลีแน่ๆเหมือนกันอ่านะ เสาเป็นสีพุธเป็นเดช ถ้าเสาเป็นสีนะพุธจะเป็นเดชทันทีเลยตัวคุณเองมีอำนาจราชศักดิ์นะฮะสิ่งใหม่ๆลูกน้องจะให้คุณให้ให้คุณให้งามแล้วนะฮะ ถึงจะไปจก อาลิก็ช่างเถอะ ไปสร้างปัญหาเพื่อให้คุณแก้ได้โดยง่าย และสำเร็จด้วยนะฮะและสำเร็จด้วยเพราะอยู่สุภะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ การติดต่ออะไรใหม่ๆอาจมีปัญหานิดๆหน่อยๆให้คุณแก้ไขแต่คุณจะสำเร็จอย่างงดงามแน่ๆนะครับบุตรบริวารบุตรสร้างปัญหาก็นิดๆหน่อยๆสำเร็จแน่ นะครับผมนะฮะใครมีพระเสาร์เป็นสีพุธคุณจะได้เดชทันทีเลย นะฮะถ้าพุธใครเป็นสีพระเสาร์จะเป็นมูลละทรัพย์สินเงินทองแน่ๆเลยนะฮะไปแก้ปัญหานิดนึง ไปแก้ปัญหางานอะไรใหม่ๆ นะฮะงานชิ้นใหม่ก็ได้งานชิ้นใหม่ก็ได้จะเกิดอุปสรรคเกิดไหมเกิดแน่เพราะอะไร ปุตตะตกอริเกิดขึ้นแน่ๆแหละเกิดขึ้นแน่ๆเลย แต่แก้ไขโดยง่ายอย่าให้เป็นกาลีถ้าเป็นกาลีเนี่ย อันนี้จะเหนื่อยหน่อย นะฮะงานจะเกิดปัญหา ค่อนข้างหนักหนาสาหัสสากันใครไปสร้างมาละปัญหาลูกน้องไง และแก้ยากมากด้วยถ้าเป็นถ้าเสาเป็นกาลีหรือพุธเป็นกาลีเนี่ย จะลำบากตรงนี้นะฮะจะลำบากตรงนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้าไม่เป็นกาลีเนี่ยตกภูมิธรรมดาก็ช่างเถอะก็จะมีปัญหาไหมมียังไงก็ต้องมีนะฮะเพราะตก อาลีต้องช่วงสามเดือนนี้จะต้องมีปัญหาเรื่องการงานแต่คุณจะแก้ไขโดยง่ายนะฮะถ้าไม่ใช่การงานก็ ลูกอาจไปสร้างปัญหาอะไรแต่ภายในสามเดือนนี้คุณจะแก้ไขปัญหาให้เขาได้นะฮะยกเว้นเป็นกาลีปัญหาจะหนักหน่วงแก้ยากกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเลยนะครับผม พอสิบสองกรกฎาคมเนี่ยพระเสาร์ย้ายกลับมาพายุก็จบไปสิ่งดีๆงามก็เข้าที่เข้าทางสิ่งที่ร้ายๆ ก็แก้ไขไปแล้วล่ะประมาณนี้ นะครับ ลัคนากันราศีกันถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกรุณากดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและถ้าจะให้ดีงามมากเลยรบกวนกดกระดิ่งด้วยเพื่อโอกาสหน้ามีคลิปดีๆจะได้นำเสนอก่อนให้กับท่านเป็นอันดับต้นๆนะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามคลิปผมครับสวัสดีครับผม